เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 39หมิงฐานพาทุกคนเดินกลับไปด้านในตำหนัก พร้อมทั้งแอบหันไปมองโจจิ้งหว่านแวบหนึ่ง โจจิ้งหว่านเข้าใจความหมาย จึงพาสาวใช้เดินไปทางบ่ออภัยทานด้วยกัน โดยใช้ข้ออ้างว่าต้องไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้เป็นเทศกาลส่งน้ำพระ อารามหลวงต้าเสียงปัว จึงคึกคักรื่นเริงยิ่งกว่าที่เคย มีคนโยนเหรียญโยนอาหารปลาที่ริมบ่ออภัยทาน ตั้งจิตขอพร มีเด็กน้อยหัวเราะเริงร่า ไปตามการแหวกว่ายของปลาจินหลี่ไม่หยุด เมื่อโจจิ้งหว่านเสาะหาบริเวณร่มรื่นได้แล้ว ก็ยืนรออยู่เงียบๆ นึกไม่ถึงว่ากลับมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตีลูกข่างอย่างบ้าคลั่ง มาจนถึงบริเวณที่นางอยู่ เนื่องจากเอาแต่เล่นจนลืมตัว เด็กน้อยจึงมิทันได้สังเกตว่าข้างๆมีคนยืนอยู่ แส้จึงตวัดฟาดเข้ามาทางโจจิ้งหวาน โจจิ้งหวานหลบไม่ทัน ในขณะที่กำลังจะถูกเด็กน้อยฟาดแส้เข้าใส่นั่นเอง ก็พลันมีอาวุธถูกชักออกจากฝัก ประกายแสงสีขาวไหววูบ ตัดแส้ที่กำลังจะมาถึงตัวคนขาดสะบั้นลงอย่างรวดเร็ว เด็กน้อยผงะอึ้งไป จ้องมองแส้ที่ปลายอีกด้านถูกตัดจนเรียบกริบ อย่างอึ้งงันอยู่ครู่หนึ่ง ต่อมาก็เงยหน้าขึ้น มองบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ที่มีรอยแผลเป็นจากหน้าผากด้านซ้าย ไปจนถึงหางตาแวบหนึ่ง ก่อนจะร้องแงออกมาทันใด ตกใจกลัวจนร้องไห้วิ่งหนีไป โดยลืมหยิบเอาลูกข่างกลับไปด้วย แต่เดิมโจจิ้งหวานก็บอบบางขี้กลัวอยู่เป็นทุนเดิม ระหว่างที่ยังตกใจเสียขวัญไม่หาย ก็ยังถูกเสียงร้องไห้จ้าของเด็กน้อย พาให้แตกตื่นตกใจเข้าไปอีก ริมฝีปากจึงขาวซีดขึ้นมาทันที นางใช้มือกุมหัวใจเอาไว้ พลางขยับถอยหลังออกไปครึ่งก้าว รองผู้บัญชาการลู่ช่างน่ากลัวเกินไปแล้ว แค่ไม่ถูกใจอะไรนิดหน่อย ก็ชักอาวุธออกมา มิน่าชื่อของเขาถึงสามารถขู่ให้เด็กหยุดร้องไห้กลางดึกได้ นางย่อเข่าลง ฝืนแข็งใจคารวะ ขอบคุณรองผู้บัญชาการลู่ เรื่องเล็กน้อย คุณหนูจิ้งหวานไม่ต้องมากพิธี หากนี่เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ดูเหมือนว่าสำหรับเขาแล้ว การสังหารคนสักหยิบมือ คงไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อันใด เมื่อนึกถึงตรงนี้ แผ่นหลังของโจจิ้งหวานก็เริ่มแข็งค้างขึ้นมา ไม่กล้าเงยหน้ามองลู่ถิงอีกเลย แม้แต่เพียงปราดเดียว อันที่จริง ทั้งที่ยืนอยู่ห่างกันหนึ่งจั้ง นางก็ยังรู้สึกได้ว่ากลิ่นอายโหดเหี้ยมดุดันบนร่างของบุรุษตรงหน้านั้น กดทับจนทำให้คนแทบหายใจไม่ออก ครู่ใหญ่ผ่านไป นางก็รวบรวมความกล้า เอ่ยถามเสียงแผ่วเบาว่า ขอเรียนถามรองผู้บัญชาการลู่ ท่านเคยได้ยิน จวงจือกับหุยจือสนทนาเรื่องปลาหรือไม่ ลู่ถิงมองดูปลาจินลีที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในบ่ออภัยทานแวบหนึ่ง พยายามเอ่ยตอบอย่างสุภาพเรียบร้อยว่า ก็เคยได้ยินมาบ้าง โจจิ้งหวานเอ่ยขึ้นอีกครา จวงจือกล่าวว่าปลาตะเพียนแหวกว่ายในสายธารอย่างสุขอุรา หมายความว่าปลานี้มีความสุข หุยจือเลยถามไปว่า ท่านมิใช่ปลา รู้ได้เยี่ยงไรว่าปลามีความสุข หูของลู่ถิงฟังถึงแค่ประโยคนี้ทว่าโจจิ้งหวานหาได้พูดจบไม่ จวงจือจึงถามขึ้นอีกคราว่า ท่านมิใช่ข้า รู้ได้อย่างไรว่าข้าไม่รู้ว่าปลามีความสุข หุยจือก็ตอบกลับไปเช่นกันว่า ข้ามิใช่ท่าน ย่อมมิอาจล่วงรู้ได้ ท่านเองก็มิใช่ปลา ท่านมิอาจแน่ใจได้ทั้งหมดว่าปลานั้นมีความสุขจริง ความวรรคนี้ที่โจจิ้งหวานเอ่ยทวนเล่าเสียงเจื้อยแจ้ว แต่พอถึงหูของลู่ถิงกลับกลายเป็น ท่านมิใช่ข้า ปลามีความสุข ข้ามิใช่ท่าน มิใช่ปลา ปลามีความสุข ไม่รอให้ลู่ถิงได้ทันเข้าใจกระจ่าง โจจิ้งหวานก็ยอบกายอย่างอ่อนช้อย หลุบตาพลันถามขึ้นว่า ถ้าหากจิ้งหวานเข้าใจปลา รู้ว่าปลาไม่มีความสุขเล่า ริมบ่ออภัยทานเงียบสนิทไปชั่วขณะหนึ่ง ปุยต้นหลิวถูกลมพัดลอยละล่องแผ่วเบา ในใจโจจิ้งหวานว้าวุ่นกระวนกระวาย มือเองก็กำแน่นจนเหงื่อออก ไม่รู้จริงๆว่าการที่นางระบายความไม่ยินยอมความไม่พอใจ ที่ถูกเขาบีบบังคับสู่ขอออกมา อย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งเช่นนี้ จะทำให้รองผู้บัญชาการลู่โกรธเกรี้ยวโมโหหรือไม่ แต่ว่าลู่ถิงไม่เข้าใจแม้แต่น้อย ว่านางพูดอันใด เขาชะงักนิ่งไปครึ่งเค่อกว่าจะเอ่ยตอบด้วยความลังเล เช่นนั้นก็ให้อาหารปลาเยอะๆ ริมฝีปากของโจจิ้งหวานขาวซีดขึ้นเล็กน้อย ร่างกายงอนเงนจะล้มแหล่มิล้มแหล่เช่นเดียวกัน เขาพูดเช่นนี้คงคิดว่าแค่ยัดเยียดสินสอดทองมั่นให้มากๆ นางก็จะยินดี แต่นี่ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับสินสอดทองมั่นเสียหน่อย นางโจจิ้งหวานเป็นพวกสายตาตื้นเขิน โลภมากอยากได้อยากมี ต้องถูกเขาดูแคลนย่ำยีอย่างไม่มีเหตุผลอย่างนั้นหรือ แม้ปลาจะตัวน้อยต้อยต่ำแต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกัน มันย่อมมีความคิดจิตใจ หากไม่ยินยอมพร้อมใจ ยอมตายเสียดีกว่าร้องขออาหาร น้ำเสียงของโจจิ้งหวานแผ่วเบาและสั่นเครือ นางก้มหน้างุด หยาดน้ำตาคลอหน่วยในดวงตา เมื่อพูดจบ นางก็ยอบกายพลางกล่าวว่า จิ้งหวานยังต้องไปฟังพระอาจารย์เทศนา มิอาจรั้งตัวอยู่ที่นี่ได้นาน แต่ว่าความตั้งใจนี้แน่วแน่ ขอให้รองผู้บัญชาการลู่คิดทบทวนใหม่อีกครั้ง ความตั้งใจนี้แน่วแน่อันใดกัน ลู่ถิงมองดูแผ่นหลังที่เดินจากไปอย่างร้อนรนของโจจิ้งหวาน ทันใดนั้นก็เอ่ยถามผู้ติดตามที่มาพร้อมกันว่า เรื่องที่นางพูดเหล่านั้นหมายความว่าอย่างไรกัน ผู้ติดตามตอบไปตามความสัตย์จริง ผู้น้อยก็ไม่ทราบขอรับ คุณหนูสกุลโจผู้นี้สมกับเป็นคุณหนูที่ถือกำเนิดจากตระกูลปัญญาชนจริงๆ ผู้น้อยไม่เข้าใจถ้อยคำที่นางพูดแม้แต่ประโยคเดียว แต่ว่าผู้น้อยจำเอาไว้แล้วขอรับ มีสู้กลับไปถามท่านอ๋อง หรือไม่ก็คุณชายรองสกุลซูดีหรือไม่ ลู่ถิงพยักหน้า ผู้ติดตามปาดเหงื่อ ครุ่นคิดอย่างกลัดกลุ้มใจ ถ้าภายภาคหน้านายท่านแต่งคุณหนูสกุลโจผู้นี้เป็นภรรยาจริงๆ ข้าคงจะทำงานยากเป็นแน่ เกรงว่าแม้กระทั่งนางกำชับสั่งอันใด ข้าก็คงจะฟังไม่เข้าใจ เขาพูดเช่นนี้จริงๆหรือ ระหว่างนั้นมีอันใดเข้าใจผิดกันหรือไม่ หมิงฐานฟังโจจิ้งวานเล่าเรื่องที่ทั้งสองคนพบเจอกันจบ ก็รู้สึกชงนสนเท่ขึ้นมานิดๆ โจจิ้งหวานสะอึกสะอื้น จะเข้าใจผิดได้อย่างไร ไปหมินหมินฉุนจัด ข้ามองรองผู้บัญชาการลู่ผิดไปจริงๆ ไม่คิดว่าเขาจะกลุ้มกลิ่มเหลาะแหละเช่นนี้ แค่เพิ่มสินสอดทองมั่น ก็คิดว่าจะแต่งจิ้งหวานเป็นภรรยาได้ นี่คิดจะดูถูกย่ำยีกันหรือไร หลังจากร่วมพิธีส่งน้ำพระเสร็จ หมิงฐานกับไปหมินมินก็คอยอยู่เป็นเพื่อนโจจิ้งหวานที่ภูเขาด้านหลังอารามหลวงต้าเสียงกัวตลอดเวลา โจจิ้งหวานท่าทางราวกับได้รับความคับข้องหมองใจอย่างใหญ่หลวง หยาดน้ำตาไหลรินไม่หยุด ซ้ำยังเอ่ยคำขาดว่า หากเขาฝืนบังคับแต่งข้าให้ได้ข้าก็จะฆ่าตัวตายหมิงฐานกับไปหมินหมิ่นได้ยินเข้าในใจก็วิตกกังวลไม่น้อยแต่เดิมเจ้าจิ้งวานก็ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วยามนี้ยังร่ำไห้เช่นนี้อีกเกรงว่าหากนางยังร้องไห้ต่อไปก็อาจจะเป็นลมหมดสติไปได้จริงๆแล้วหมิงฐานยังรู้สึกว่ามีจุดแปลกพิกลอยู่สักแห่งแต่ก็ถามมิได้คำตอบในทันทีทันใดจึงต้องเอ่ยปลอบขวัญไปก่อนว่า เจ้าอย่าเพิ่งร้องไห้เรื่องนี้ต้องมีหนทางแก้ไขได้แน่พวกเราค่อยมาช่วยกันคิดหาวิธีเถิดไปหมินหมิ่นคล้อยตามถูกต้องอย่างมากก็ให้อาถานไปขอร้องท่านอ๋องถ้าอาถานขอร้องมีอันใดที่ท่านอ๋องจะไม่รับปากบ้างเล่าหมิงฐานมองด้วยสายตาว่างเปล่าหนทางแก้ไขที่นางพูดถึงหาใช่วิธีนี้เสียหน่อยตอนนี้ขาของนางยังสั่นอยู่นิดๆเลย ทว่าพอหมิงฐานคอยอยู่เป็นเพื่อนโจจิ้งหวานอยู่ทางนี้ก็ลืมไปเสียสนิทว่าในห้องพระเล็กยังมีคนหยิ่งผยองสองคนที่ถูกนางลงโทษให้ไปสำนึกผิดอยู่เวลาผ่านไปแล้วสองชั่วยามอย่างไม่รู้ตัวเฟิงเจ้าจิ้นจู่และหยงเล่อเซียนจูถูกภิกษุแยกพาเดินออกมาจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของห้องพระเล็กยามพวกนางคุกเข่าทำโทษก็มีภิกษุคอยเฝ้าจับตาดูอยู่จึงไม่อาจแอบเกียจคร้านได้แม้แต่น้อยหลังจากคุกเข่าจนครบสองชั่วยามเต็มทั้งสองก็ทำได้เพียงอาศัยบ่าวรับใช้ให้ช่วยประคองลุกขึ้นอย่างซวนเซก่อนจะก้าวเดินออกไปข้างนอกอย่างยากลำบากทั้งสองคนถูกลงโทษอย่างหนักหนาสาหัสมาแล้วแท้ๆแต่เมื่อบังเอิญมาปะทะกันที่นอกห้องพระก็เริ่มมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาอย่างน่าประหลาดราวกับไก่ชนเอวไม่เจ็บขาไม่ปวดแล้วมิหนำซ้ำปากก็ยังแสดงความสามารถในการเสียดสีแดกดันออกมาได้อย่างเต็มที่เฟิงเจ้าจิ้นจูเอ่ย ข้าตำหนิว่าเจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่เคารพกฎระเบียบแต่ก็ไม่นึกว่าเจ้าจะไร้กฎระเบียบถึงเพียงนี้จริงๆถึงกับเคยปลอมตัวลอบเข้าไปในค่ายทหารทั้งยังร้องไห้โวยวายขู่จะผูกคอตายหมายจะแต่งให้ติ้งเป่ยอ๋องให้ได้หากจะผูกคอตายจริงๆไฉนเจ้าถึงยังยืนอยู่ดีที่นี่ได้เล่าไม่รู้จักเจียมตัวไม่รู้จักยางอายขณะที่คุกเข่าทำโทษนั้นบ่าวรับใช้ของเฟิงเจาจิ้นจูก็แอบฟังคนอื่นๆพูดคุยกันอยู่ในที่ลับเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของใจเนียนฉือเรื่องนี้ยามนี้บังเอิญเจอกันเข้านางก็หยิบยกเรื่องนี้มาหยามเกียรติหยงเล่อเซียนจู ที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงผู้นี้ได้พอดีใจเนียนฉือไม่รู้ว่าเฟิงเจาจิ้นจูรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ว่านางเองก็เคยได้ยินเรื่องของเฟิงเจาจิ้นจูมาไม่น้อย จึงเอ่ยเหน็บแนมยอกย้อนกลับไป โดยไม่แม้แต่จะยั้งคิด ข้ามายืนอยู่ที่นี่ได้ ย่อมเป็นเพราะพระบารมีของไทเฮาช่วยปกปักคุ้มครอง แต่เจ้าต่างหากในเมื่อรู้จักที่ต่ำที่สูงเช่นนี้ แล้วเหตุใดตอนนั้นถึงหาเรื่องดูหมิ่นชายาติ้งเป่ยอ๋องกับฮองเฮาได้เล่าอ้อทั้งยังถูกฮองเฮารับสั่งให้กักบริเวณสำนึกผิดอยู่ในจวนห้ามออกไปที่ใด ช่างได้รับเกียรติใหญ่หลวงจริงๆ สูงศักดิ์เป็นอันดับหนึ่งในเมืองหลวงเชียวนะนี่ เจ้า แล้วก็อีกอย่างนะ ต่อให้ข้ามิได้แต่งให้ติ้งเป่ยอ๋องแล้วอย่างไรเล่า ข้ามีไทเฮาทรงคอยคุ้มครอง มีหรือจะหาสามีอย่างที่ต้องการมิได้ เจ้าต่างหากชีวิตใกล้จะถึงจุดจบอยู่แล้ว ยังจะโอหังอวดดี เจ้าแต่งให้คนอย่างเจียงหยางโห ต่อไปไม่มีค่าแม้แต่จะถือรองเท้าให้เซียนจู่อย่างข้าด้วยซ้ำไป นางรู้เรื่องเจียงหยางโหด้วยหรือเฟิงเจ้าจิ้งจูเบิกตากว้างจนแทบถลนมาถูกใจเนียนฉือพูดแทงใจดำเข้าเช่นนี้ นางจึงเอ่ยวาจาโต้แย้งอันใดไม่ออก ใจเนียนฉือเห็นนางมีท่าทีเช่นนี้ ในใจก็สาแก่ใจไม่น้อย บนโลกนี้ไม่มีกำแพงใดที่ล้มผ่านไม่ได้ เรื่องการแต่งงานของเฟิงเจ้าจิ้นจู แม้จะยังมิได้ออกหน้าหารือกันอย่างเป็นทางการ แต่เจตนาของตวนอีอ๋องนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง ไม่ถือว่าเป็นความลับสุดยอดอันใด ใจเนียนฉือพูดจี้ใจดำเฟิงเจ้าจิ้นจูต่อไป ด้วยท่าทีคล้ายกับจะหัวเราะก็ไม่เชิง เจ้าเองก็ไม่ต้องมาโทษว่าข้าไม่ไว้หน้าเจ้าเล่า หลังจากงานเลี้ยงประชันกลอนปลายวสันต์เป็นต้นมา คนทั่วทั้งเมืองหลวงก็เห็นเจ้าเป็นตัวตลกอยู่แล้ว ตัวเจ้าเองคงมิใช่ว่าไม่รู้กระมัง ยิ่งไปกว่านั้นข้าก็มิได้เป็นคนทำให้เจ้ากลายเป็นตัวตลกเสียหน่อย คนที่ทำให้เจ้ากลายเป็นตัวตลกในตอนนี้ กลับมีหน้ามีตาหยิ่งพยองลำพองใจยิ่ง ซ้ำยังเรียกตัวเองว่าเป็นอาสะใภ้ของเจ้าอีก อย่าว่าแต่ต่อไปเจ้าจะไม่ควรค่า แม้แต่จะถือรองเท้าให้ข้าเลย ลำพังตอนนี้เจ้าก็ไม่มีค่าพอจะถือรองเท้าให้นางด้วยซ้ำไป ยังจะแต่งให้เจียงหยางโหอีก ฮึ หุบปากนะเฟิงเจ้าจิ้นจูโกรธแค้นจนกำมือแน่น ทั้งที่รู้ดีแก่ใจว่าใจเนียนฉือจงใจยั่วโทสะนาง แต่ก็อดเก็บไปคิดคล้อยตามมิได้ บัดนี้นางสารเลวสกุลหมิงผู้นั้นได้กลายเป็นชายาติ้งเป่ยอ๋อง ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเหลือแสน ทั้งยังจงใจสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ลายดอกโบตัน มาเสแสร้งวางท่าต่อหน้านางอีก นางมีฐานะเป็นถึงจิ้นจู แต่กลับถูกนางสารเลวนี่ทำให้กลายเป็นตัวตลกของเมือง หากมิใช่เพราะเหตุนี้ บิดามารดาของนางคงจะไม่ต้องส่งนางออกเรือนไปไกล ถึงแถบสู่จง เพื่อไปเป็นภรรยาใหม่ของเจียงหยางโห ผู้มักมากในกามไม่สิ้นสุดผู้นั้นหรอก โทสะครั้งนี้นางมิอาจข่มกลั้นได้แต่แรกอยู่แล้ว จะให้นางข่มกลั้นได้อย่างไรกัน เฟิงเจ้าจิ้นจู่หันกายกลับ หมายจะเดินจากไป แต่เพิ่งจะก้าวเท้าไปได้ไม่กี่ก้าว นางก็หันกลับมาอีกครั้ง จดจ้องใจเนียนฉืออย่างเย้ยหยันว่า กลายเป็นตัวตลกแล้วอย่างไร คนที่นางแย่งไปก็เป็นบุรุษในดวงใจเจ้าเหมือนกันมิใช่หรือ นางแย่งชายในดวงใจที่เจ้าร้องไห้โวยวายขู่จะผูกคอตาย แต่ก็ยังไม่ได้มาครอบครองผู้นั้นไป ซ้ำยังเรียกตนเองว่าเป็นน้าสะใภ้ของเจ้าอย่างลำพองใจอีก แต่เจ้ายังจะมีหน้ามาแอบอ้างพระนามไทเฮาทำให้ไทเฮาต้องทรงอับอายขายหน้ามากมายจริงๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ พวกเราจะได้เห็นดีกันแน่ ถึงแม้จะเกิดเรื่องวุ่นวายแทรกขึ้นมา แต่งานเลี้ยงอาหารเจ เทศกาลส่งน้ำพระของอารามหลวงต้าเสียงปัว ก็ยังถือว่าจัดได้อย่างสมบูรณ์พร้อม ไม่ขาดตกบกพร่อง ทุกคนร่วมชมพิธีกรรม ไหว้พระขอพร ลูกศิษย์ลูกหาของอาราม ช่วยกันแจกจ่ายถั่วผูกวาสนา น้ำหวานโอสถ เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเด็กๆเป็นอย่างยิ่งเมื่อถึงยามของตีบอกเวลาสายยันดังขึ้น อารามก็ปิดประตูส่งแขก ทุกคนถึงได้เดินหน่วยนาดลอยชายออกมา ในระหว่างที่เดินทางกลับจวน หมิงฐานเผลอไปเห็นรถม้าของจวนองค์หญิงใหญ่ จอดอยู่ที่นอกอาราม จึงนึกถึงเฟิงเจ้าจิ้นจูกับยงเล่อเซียนจู ที่ถูกนางสั่งให้ไปคุกเข่าทำโทษที่ห้องพระขึ้นมาได้ เพราะวันนี้ต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนเจ้าจิ้งวาน นางจึงให้พวกนางทั้งสอง คุกเข่าที่ห้องพระแค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ถือว่าพวกนางถูกทำโทษสถานเบาเกินไปจริงๆ เมื่อกลับมาถึงจวน หมิงฐานก็สั่งให้คนตระเตรียมของกำนันเพื่อให้สู้ซินนำไปมอบให้แก่จวนอีอ๋องและจวนองค์หญิงใหญ่ พร้อมทั้งกำชับกำชาอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่า จะต้องแสดงความขอโทษที่นางออกคำสั่งลงโทษแทนโดยพลการก่อน แล้วค่อยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่อารามหลวงต้าเสียงปัวให้ชายาอีอ๋องกับองค์หญิงใหญ่เวินหุยฟังอย่างละเอียดยิบ สู้ซินเป็นคนทำการสุขุมรอบคอบมาแต่ไหนแต่ไร ย่อมไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยนิดเป็นธรรมดา เมื่อกลับมารายงานข่าวที่จวน สู้ซินไม่เพียงแต่นำของกำนัลกลับมามากกว่าเดิมเท่านั้น ทั้งชายาอีอ๋องและองค์หญิงใหญ่เวินหุยต่างก็ไม่ลืมที่จะแสดงความขอโทษต่อนางที่ตนอบรมสั่งสอนบุตรสาวไม่ดี นอกจากนั้นยังให้คำมั่นสัญญาว่าภายภาคหน้าจะอบรมสั่งสอนบุตรสาวให้เข้มงวดกวดขันมากขึ้น ไม่ว่าภายหน้าพวกนางจะอบรมสั่งสอนหรือไม่ หมิงฐานก็ไม่ใคร่ใส่ใจนัก ถ้าหากชายาอีอ๋องกับองค์หญิงใหญ่ตั้งใจอบรมสั่งสอนจริงๆ คงจะไม่ปล่อยให้ทั้งสองคนเติบโตมาจนมีอุปนิสัยใจคอเช่นนี้ การที่นางมอบหมายให้สู้ซินไปขอโทษก็เป็นแค่การทำไปตามมารยาทเท่านั้น แล้วก็จะได้ให้ตนเองได้อยู่สงบสุขสักระยะเช่นกัน ท่านอ๋องยังไม่กลับมา ยามไห่สามเคอหมิงฐานล้างหน้าหวีผมเสร็จแล้ว แต่ก็เห็นว่าด้านนอกยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จึงโพล่งถามขึ้นมาหนึ่งประโยคลี่เออตอบ ท่านอ๋องอาจจะมีธุระสำคัญ พระชายานอนก่อนดีหรือไม่เจ้าคะ ข้านอนไม่ค่อยหลับ หมิงฐานเอนพิงขอบตั่งกุ้ยเฟย พลิกเปิดตำราเบ็ดเตล็ดไปเรื่อยเปื่อย ต่อมาก็เอ่ยไล่ว่า เจ้าออกไปก่อนเถอะ ข้าจะอ่านตำราสักประเดี๋ยว เจ้าค่ะ ลี่เออเปลี่ยนตะเกียงสว่างไสวดวงใหม่ ตักผงเครื่องหอมกลิ่นสดชื่นจางๆ ใส่ไปในเตากำยานครึ่งช้อนเล็ก ก่อนจะเดินออกไปจากห้องชั้นในอย่างเงียบเชียบ เมื่อเจียงสุยกลับมาถึงจวนตอนกลางดึก ภายในเรือนฉีอันยังคงมีแสงสว่างเจิดจ้า ภายในห้องหอมอบอวลด้วยกลิ่นดอกสาลี่อ่อนๆ ส่วนหมิงฐานที่นั่งเอนพิงขอบตั่งกุ้ยเฟย ก็ได้เข้าสู่ห้วงนิทราอย่างไม่รู้สึกตัวไปแล้ว ตำราในมือนางหยุดอยู่ตรงอรรถาธิบายที่เผลอลืมเปิดอ่านตอนทำเครื่องหอมขจัดสิ่งชั่วร้ายเมื่อปีก่อนพอดิบพอดี เจียงสุยกวาดตามองปราดหนึ่ง พบว่านางพับหน้านี้เอาไว้ จนปรากฏเป็นรอยลึกอีกด้วย ระหว่างที่กำลังง่วงงุนสลึมสลือ หมิงฐานรู้สึกว่าตนเองได้ตกลงสู่อ้อมกอดอันเย็นยะเยือกเล็กน้อย นางขดตัวเข้าหากันนิดๆจากจิตใต้สำนึก เอ่ยเรียกเสียงอู้อี้ว่าสามี หลังจากนั้นก็มุดเข้าสู่อ้อมกอดนั้นด้วยความไว้วางใจยิ่ง ขนตาของนางงอนยาวและเป็นแพหนา ลมหายใจสงบนิ่งสม่ำเสมอ และดูเชื่อฟังว่าง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ เจียงสี่เพียงแค่อุ้มนางขึ้นเตียงเท่านั้น แต่การเคลื่อนไหวของเขากลับแผ่วเบาลงอย่างไม่รู้ตัว ราตรีนี้ในเมืองหลวง จวนที่จุดตะเกียงส่องสว่างเจิดจ้า จนดึกดื่นค่อนคืน กว่าจะดับเหมือนจวนติ้งเป่ยอ๋อง ยังมีจวนอีอ๋อง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของถนนทงเป่ยอีกหลังหนึ่ง ชายาอีอ๋องระเบิดโทสะใหญ่โตอยู่ในจวนไปแล้วรอบหนึ่ง ทั้งสาดน้ำชาร้อนๆ ทั้งขว้างปาถ้วยชาม ปวดเสียนเวียนเกล้ากับบุตรสาวที่ไม่รู้จักทำตัวสงบเสงี่ยมอย่างเฟิงเจ้าจิ้นจู่ยิ่งนัก พระชายาโปรดระงับโทสะ เรื่องนี้หาใช่ความผิดของจิ้นจู่ไม่ ยงเล่อเซียนจู่ผู้นั้นพูดจาเสียมารยาทดูหมิ่นเหยียดหยามจิ้นจู่ ต่อให้เรื่องไปถึงเบื้องพระพักตร์ฝ่าบาท ก็มิใช่ว่าฝ่ายเราจะไม่มีเหตุผลมารองรับนะเจ้าคะ สาวใช้เอ่ยโน้มน้าวอยู่ข้างๆ ชายาอีอ๋องกล่าว เจ้าคิดว่าจวนอีอ๋องของพวกเรามีหน้ามีตาใหญ่โตให้ฝ่าบาททรงมาตัดสินความเป็นธรรมให้ด้วยพระองค์เองหรือไร นางเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วว่ายงเล่อเซียนจู่ผู้นี้มีรูปโฉมละไม้คล้ายคลึงกับสู้ไทเฮาเมื่อครั้งยังเป็นหญิงสาวอยู่หลายส่วน ถึงแม้จะไม่ได้เติบโตที่เมืองหลวง แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบโปรดปรานของสู้ไทเฮาอย่างมาก บัดนี้แม้ฮ่องเต้กับสู้ไทเฮาจะไม่ลงรอยกัน แต่ถ้าหากสู้ไทเฮายืนกรานเด็ดขาด จะออกหน้าสั่งสอนเฟิงเจาจิ้นจูให้หลานสาวของพระองค์ ฮ่องเต้ก็คงจะไม่ยอมแตกหักกับสู้ไทเฮาเพียงเพื่อจวนอีอ๋องเล็กๆแน่นอน พอคิดถึงตรงนี้ ชายาอีอ๋องก็ยิ่งปวดหัวมากกว่าเดิม ไฉนนางถึงได้ให้กำเนิดตัวก่อเรื่องวุ่นวายอย่างเฟิงเจาจิ้นจู่มาได้หนอ ไม่เคยจะอยู่ดีๆเลยสักวันเดียว หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่ต้องพูดถึงอนาคตของบุตรชายของนางแล้ว แม้แต่จวนอีอ๋องเองก็คงถูกเฟิงเจาจิ้นจูทำให้โกลาหลวุ่นวายจนไม่เหลือซากแน่ๆ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ